โย่สวัสดีตอนเช้าทุกคน
อย่าคิดว่าตัวเองโชคร้ายที่เกิดมาพิการ ผมคิดว่าผมโชคดีนะ ที่ยังตื่นมาทำงานได้ปลูกต้นไม้ได้ปลูกต้นไม้ไว้ขายได้เราเล่นมีบ้านเป็นของตัวเอง มีที่ดินมีที่นอน ยังโชคดีกว่าใครอีกหลายๆคนนะครับผม อย่าคิดว่าตัวเองโชคร้าย เพราะว่ายังมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกเยอะมาก สู้ๆนะครับ
ผมคิดว่ายังอีกหลายล้านคนทีเดียวบนโลกใบนี้ในประเทศของเรา ที่ว่าไร้บ้านอยู่ใต้สะพานลอย แถวฟุตบาท คนแก่คนชราไร้บ้านไร้ที่พักพิงนอนเพิงพักตามข้างถนนมีคนดัง คนรวยไปช่วยยกบ้าน ให้ที่ดินทำกินให้ข้าวให้น้ำก็เห็นเป็นข่าวทุกช่องทางนะครับ คนรวยคนดังนะครับ หลายๆคนนะครับไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีก ก็อนุโมทนากับสาธุกับพี่ๆใจดีทุกคนนะครับผม ผมก็แค่พิการที่ว่าทำงานลำบากกว่าคนปกติแค่นั้นเอง ผมเลยไม่กล้าท้อนะครับ เพราะว่าคนที่ลำบากกว่าผมมีเยอะมากครับผม สู้ๆครับผมทุกคน